สวัสดีครับ บ่าวนะอีสานหาอยู่หากินครับ มื้อนี้เราก็มาแต่ยิงหนูครับ ว่าสิถ่ายตอนไปยิงพู้น ลืมเอากล้องไปครับ ลืมเอากล้องไปเลยได้มาถ่ายตอนมาครับ มาแต่ยิงหนูก็ได้หนูอยู่โตหนึ่งครับ ไปกับเซียนแม็กคือเก่าล่ะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นถามนะครับว่า หน้าไม้ เอส สาม เรานี่ ยาม ยามไปยิงหนูใช้ลูกดอกแนวใดยิงครับ หน้าไม้ เอส สาม นี่ครับลูกดอกของเรา ลูกดอกใช้ยิงหนูครับ ก็ยาวครับ คันยิง คันยิงเสียบหนูก็สิฝังดินประมาณนี้ ก็สิเสียบหนูอยู่ประมาณนี้ พอดีครับ ลูกดอกไว้ยิงหนูเรา เดี๋ยวสิมายิงลูกดอกที่ใช้ ยิงหนูให้เบิ่งครับ ลูกดอกเรา เดี๋ยวสิมายิงขวดน้ำให้เบิ่งครับอยู่หั้น ว่าสิถูกบ่ คือบ่เข้าล่ะ เดี๋ยวสิมายิงให้เบิ่งครับ อืม เรียบร้อยครับ นี่ครับ สำหรับใช้ยิงหนูเราลูกดอกเรา นี่ครับหนูเรา ได้หนูตัวบักใหญ่เลย ใหญ่กว่าแขนอีกเดะครับนี่ เซียนแม็กเพิ่นยิงได้นะครับนี่ เพิ่นใช้อีแก๊ปยิงเอา หนูตัวใหญ่ขนาด ก็สิขั่วกินล่ะครับมื้อนี้ ขั่วหนูกิน บ่ได้ถ่ายตอนไปยิงให้เบิ่งก็สิ ขั่วหนูกินให้เบิ่งครับมื้อนี้ หนูเรา เดี๋ยว มาท่าเบิ่งขั่วหนูนะครับ ว่าสิ เซียนแม็กเพิ่นสิเฮ็ดสูตรใดให้กิน ว่าสิแซ่บบ่ ติดตามไปนำกันครับ ถอนขนหนูก่อนครับ อันดับแรก นี่ครับสำหรับเครื่องที่เราจะขั่วหนูก็มีกระเทียม มีหัวไชไคร้แล้วก็มีพริกแห้งครับ เครื่องก็มีสามอย่างนี่ล่ะครับ คือบ่ นี่ครับเนื้อหนูเราขั่วมาเรียบร้อย เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนเลยครับ ก็สิขั่วแล้วครับบัดตานี้ เซียนแม็กสิเป็นคนขั่ว เซียนแม็กนอกจากสิหาแนวกินหมานแล้ว หาแนวกินเก่งแล้ว เฮ็ดแนวกินแซ่บนำเดะครับ เซียนแม็กครับกำลังเตรียมหาอุปกรณ์การขั่ว
เตรียมอุปกรณ์การขั่ว
เอา ก่อนสิขั่วเอาเอาจักโบกก่อนซั้นเซียนแม็ก โอ้โห โอ้โห ความบ่ได้กิน อ้าวนี่ แนวสิเฮ็ดแนวกินแซ่บ เข้าไป อื้อ คักปานหยัง ไส
อ่า
ลองเบิ่งก่อนนะมันสิจวดอยู่บ่นี่ ไสลองเบิ่งครับมันสิจวดบ่ รสชาติยังเหมือนเดิมครับ สิ่งที่มันบ่ตั๋วไผคือเหล้านะครับ ไผกินไผก็เมา อ่า อันดับแรกเราก็เอาเครื่องมาใส่ในหม้อกับหนูเลยครับ เครื่องที่เราตำก็มีพริกกระเทียมหัวฉิงไคครับ ใส่ในหม้อ อันใดอีก
ได้ละผงนัวเรา
หาผงนัวมาใส่ นี่ผงนัว ใส่ผงนัวลงไปก่อนนะครับ อันนี้มันสูตรเพิ่นนะครับ ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใส่เกลือเนี่ยแล้ว
อืม ใส่เกลือไปแหน่แล้ว อันนี้สูตรคือต้องปรุงก่อนนะครับ สูตรปรุงก่อน ใส่น้ำมันหอยใส่รสดีลงไปครับ แนวใดมันสิแซ่บสินัวใส่ลงไปให้เบิด ซอสก็ใส่ คนให้มันเข้ากันครับ ขั่วหนูสูตรเชฟแม็กครับ แซ่บบ่แซ่บค่อยว่ากันอีกทีครับ แซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่าครับ แนวมันหายาก
ตั้งไฟเลยทีนี้
โอ้ ไฟเราคือค่อยแท้ ขั้นตอนการขั่วแม่นบ่บัดตานี้ สิขั่วแล้วครับบัดตานี้ ขั่วก่อนครับอันดับแรก ขั่วหนูใส่กับเครื่อง ใส่กับเครื่องปรุงครับ เพราะว่าความนัวมันจั่งสิได้ซึมเข้าไปในเนื้อหนูครับ ขั่วไปเลยครับ ท่าจักหน่อยพี่น้อง สำหรับขั่วหนูก็บ่ได้กินโดนแล้วครับ แบบมาเป็นปีแล้วครับ กว่าสิฮอดรอบมันนะครับ รอบหาหนู ก็ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็เริ่มหาออกล่า หายิงหนูครับ ก็บ่ได้กินโดนนี่ก็คือเทื่อแรกครับ กินขั่วหนู คือแซ่บคักแหล้วนี่ บ่ได้กินโดน ขั่วหนูสูตรเชฟแม็กเด้อครับนี่ จักสูตรอิหยังก็บ่รู้คือกัน สงสัยสิแม่นสูตรมั่วมั่วล่ะครับ ขั่วคนไปเรื่อยเรื่อยน้ำมันบ่ได้ใส่เด้อครับนี่ เดี๋ยวน้ำมันหนูมันก็สิออกเอง น้ำมันหนูก็สิออกก็ เราก็ขั่วไปมันก็สิหอมใส่กันล่ะครับกับเครื่อง เสียดายแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนไปหานะครับ ก็ลืมเอากล้องไปครับ เสียดายขนาด ไปหาก็ ไปหาก็บ่ได้ไปโดนครับ ไปคราวหนึ่ง ไปคราวหนึ่งก็ได้หนู ได้หนูตัวหนึ่ง ได้หนูก็พากันมาหาขั่วกินเลยครับ หิวข้าวครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มแล้วครับ ข้าวแลงก็บ่ทันได้กิน นี่ล่ะครับชีวิตคนอีสานเรา หาพอได้อยากได้กิน หาอยู่หากินแต่ละมื้อ บ่ต้องไปซื้อเขาครับ เราหากินเอง ฮอดยามหนูเราก็หาหนูมากิน ฮอดยามหานั่นหานี่เราก็ไปหามากินครับ บ่ค่อยได้ซื้อเพิ่นดอกครับ ซื้อแหน่แต่พวกที่เราหาบ่ได้ล่ะครับ จั่งซื้อเพิ่น แนวใดพอหากินได้ก็หากินไปครับ เซียนแม็กไปไสน้อ ขั่วท่าแล้วสิไหม้เลยนี่ สูตรเพิ่นจักเฮ็ดจั่งใด หือ ได้หยังมาใส่ ได้ลูกโดดครับ มาเบิ่งเอาเด้อสูตรเจ้านี่ โอ้ โอ้ ขั่วท่าจนแห้งแล้วครับ
ใส่เลยที
เติมน้ำเพิ่นว่าบัดนี้ ขั่วจนมันหอม มันอันนั้นครับ แล้วก็เติมน้ำ โอ้ คักหลายบัดนี้ เซียนแม็กเราได้ผักหยังน้อมาใส่แหน่ อือ ผักอิหยังล่ะนี่ มีผักขาดแหน่ครับ มีผักขาดแล้วก็มีดอกแค ใบอิหยังนี่
ผักชูรส
ผักผงชูรสครับนี่ เซียนแม็กว่า การขั่วหนูของเพิ่น ผักเราก็บ่มี ผักหอม ผักบั่ว ผักชีเราก็บ่มีครับ มีแต่ดอกแคกับผักขาดแหละครับ ที่หาเก็บได้ง่าย มีผักหยังเราก็หาใส่ เนี่ย แนวมันขมเดะล่ะ แนวมันขมเดะล่ะ เราสิใส่หยัง
ผักขี้นิล
ใส่ผักขี้นิลบ่ โอ้ ใส่บีบ่ ใส่บีงัวบ่
กินได้อยู่นะใส่ผักขี้นิล
ผักของเราใส่ขั่วหนู ผักก็บ่ได้เน้นผักหลายปานใดครับ เน้นเนื้อหนูว่าซั้นเซียนแม็กว่า หนูตัวใหญ่อยู่ ผักพอได้ใส่ พอได้ว่าได้ใส่ผักครับ นี่ครับผักเราอีกอย่างหนึ่ง ผักขี้นิลครับ ขมตายบ่เอาเรื่องเลยครับ ขมจนย่างเด้าพู้นล่ะครับ คันใส่เบิดนี่ แต่ว่าสิเลือกใส่แต่ยอดน้อยน้อยเท่านั้นล่ะครับ เพราะมันมีรสชาติขมแหน่หน่อยหนึ่ง
กินยากแล้ว
ใส่แต่ยอดน้อยน้อย ใส่เบิดนี่ขมกินบ่ได้ล่ะครับ นี่เนาะ ใส่ส่ำนี้เนาะ <laughs> หรือใส่อีกอยู่บ่ เดี๋ยวจั่งท่า
เอาจุ่มเอาเลยได้
เออ
มันใจโดนพร้อมกันมันอยู่ บ่ได้
ยอดน้อยคือสิบ่ขมแรงดอกครับ อันนี้เซียนแม็กว่าคันมันบ่ขมก็จั่งสิค่อยเอาใส่ทีหลังครับ ที่เหลือจั่งเอาจุ่มยกจุ่มยกเอาครับ ขั่วหนูเรา ควันฮ้วนฮ้วนโลด เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะ เป็นจั่งใด อืม ครับครับ อืม สำเร็จชิมเบิ่ง สำเร็จเฮาเป็นจั่งใด แซ่บบ่
อืม
อืมแซ่บครับ
เกี่ยวกับที่ไหนวะ ได้ได้
เอาผักลงบ่ เอาผักลงครับอาจารย์ นี่ผักเรา ใส่ลงไปเลย ผักซ้ำหาได้นะครับ อู้ ใส่ผักลงไปแล้ว โอ้เป็นตาคักเลยพี่น้องบัดนี้ คักปานหยังแล้วนี่ เซียนแม็กเพิ่นก็ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ชิมเบิ่งก็แซ่บของเพิ่นครับสุดยอดในการเลย เป็นจั่งใดก็อยู่นี่คักแล้วบ่อยู่นี่
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดแล้วว่าซั่นสุดยอดก็สุดยอดก็ยกมาซั่นตั่ว โอ้มีรองน้ำอีก โอ้คักปานหยังพี่น้อง อ้าว เอาตักเลยตักเลยครับ นี่พี่น้อง โอ้ เป็นตาคักเลยพี่น้อง เอาเทเลย อืม นี่ครับขั่วหนูสูตรของเชฟแม็ก สูตรของเซียนแม็กครับ โอ้เป็นตาคักอีหลี
ก็กินรู้ด้วย
คือขั่วหนูเฮากินข้าวเจ้าเด้อครับมื้อนี้กินข้าวเจ้ากับขั่วหนูตักข้าวตักข้าวสมเด็จเซียนแม็กตักข้าวอ้าวขึ้นก่อนอืมย่างเฮาร้อนๆเลยครับ
หัวบวมอืมตัวอะไรเนี่ยไปอีกแล้วเนี่ย
อืมพ่อเฮาก็มากินนำครับปลุกพ่อเฮาลุกมากินขั่วหนูนำ
ว่าใจ
ลงนะครับ
บวง
อ่า
เอ้ขอเฮาชิมเบิ่งก่อนดูแซ่บอยู่บ่
อืมสุดยอด
โอ้สุดยอดนะเอา
มาพี่น้องมา
ลุยลุยครับบัดนี้
อืม
ใส่กับข้าวเจ้าเฮา
ได้เสือแบบตัวหนึ่งเสียปลาโลดอืม
อืมสุดยอดเลยครับ
ใส่ยันเพื่อผมผมอยู่เรา
อืม
นี่
กินเห็น
อืมกินสี่คนเฮากินข้าวรอบดึกนำกันครับข้าวรอบดึกอืมแซ่บขนาดครับ
หลาย
ขมพอดีอยู่เนาะขมหลายตาได้เยอะๆร้อนๆเลยคือขมอยู่
คือว่าเขากำหนด สุดยอดนะตัวเดียวสุดยอด
ที่แรกกินอยู่สี่คนครับ เหลืออยู่สองคนแล้ว ขั่วหนูเราก็เหลือหลายอยู่ครับ คักขนาด สองคนเพิ่นอิ่มก่อนแล้ว อืม ของแซ่บอีสานบ้านเราครับ ขั่วหนู บ่ได้กินโดนเลยครับ รอบแรกของปีเลยครับนี่ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กินข้าวก็อิ่มแล้วครับ ฝากกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวสิ มื้อหน้าไปยิงหนูสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับ มื้อนี้ลืมเอากล้องไป เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย ฝากแหน่ครับผมครับ สวัสดีครับ